รายการพบสถาปนิกผมวิชัย จิตต์เสรีนะฮะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง สีนะฮะนวัตกรรมใหม่ๆนะฮะสีตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นสีพวกแอนตี้ไวรัสนะหรือ anti พวกแบคทีเรียต่างๆตัวนี้เนี่ยสีตัวสีเนี่ยนะฮะเขาจะผสมด้วยทองคำบริสุทธิ์นะฮะตัวนี้เนี่ยเวลามันเข้าไปเนี่ยมันจะพอเจอพวกไวรัสเนี่ยมันจะเจาะเกาะเข้าไปนะแล้วจะทำลายไวรัส นะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จริงๆก็อยู่ที่ไวรัสด้วยว่าแต่ละประเภทเนี่ยมันมีความแข็งแรงความทนทานอะไร นะฮะแต่อย่างน้อยเนี่ยนะก็สามารถทำให้อากาศท่านบริสุทธิ์ถ้าเกิดอยู่ในบ้านนะอันนี้เป็นภายในนะฮะก็ ไม่มีมลพิษในอากาศแล้วก็ป้องกันพวกแบคทีเรียนะฮะแล้วก็เชื้อราต่างๆนะฮะและตัวสารตัวนี้เนี่ยจะปราศจากพวกปรอท นะฮะแล้วก็สารตะกั่วนะเหมาะสำหรับพวก ผู้สูงวัยนะพวกเด็กแรกเกิดหรือผู้ป่วยนะฮะตัวนี้ผมว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่ดีนะฮะท่านก็ลองไปเช็คดูตาม ผู้ผลิตนะฮะว่าตัวนี้เนี่ยยัง มีลักษณะอย่างที่ผมว่าไหมนะฮะเปรียบเทียบดูนะส่วนวิธีการเตรียมตัวเนี่ยสำหรับจะสู้กับน้ำท่วมต่อไปเนี่ยไอการซ่อมแซมเรื่องสีเนี่ยผมเคยบอกไว้ครั้งที่แล้วแล้วนะฮะ ในซีรีส์ของการซ่อมแซมแต่ตัวนี้คือการเตรียมตัวนะฮะ บ้านท่านเนี่ยนะฮะควรจะทาด้วยน้ำยา กันชื้นนะฮะรองพื้นก่อนสักครั้งหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะส่วนที่ติดกับพื้นดินนะฮะตัวนี้ต้องทาไปก่อนเลย นะฮะแล้วก็ ทาน้ำยาอีกเที่ยวหนึ่งนะฮะเป็นน้ำยา รองพื้นปูนอเนกประสงค์ ตัวนี้ก็ทาทับไปอีกรอบหนึ่งนะฮะตัวนี้จะป้องกันพวกเชื้อราต่างๆได้ แล้วท่านถึง ทาสีจริงอีกทีหนึ่งไอ้น้ำยาปูนอเนกประสงค์เนี่ยนะมันจะกันความชื้นได้สูงถึง 25-40% เลย นะฮะตัวนี้เหมาะสำหรับที่เตรียมไว้สำหรับรอว่าน้ำจะท่วมอีกเมื่อไหร่นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะมาก ส่วน ไอ้สีไอ้ผิวต่างๆที่ท่านมีอยู่แล้วเช่นพวกกระเบื้องหรือ หินแกรนิตหรือพวกหินกาบหินอะไรเนี่ยท่านก็สามารถเคลือบด้วยน้ำยาเคลือบใสกันเชื้อราได้ตัวนี้ก็จะป้องกันน้ำท่วมในครั้งต่อๆไปได้นะฮะก็เป็นวิธีการเตรียมบ้านนะฮะเพื่อจะเจอในครั้งต่อไปท่านจะได้ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับสีอีกได้นะฮะ ท่าน ผู้ชมเตรียมพบกับซีรีส์ใหม่ๆผมจะมีซีรีส์ที่น่าสนใจตามมาในอนาคตครับ